สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้คือผมอยากจะมาเตือนทุกคนอย่างหนึ่งนะครับ ว่าคลิปต่อไปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ห้ามลอกเลียนแบบเป็นอันขาดนะครับ เห็นผมในสภาพนี้ผมห่อเสื้อนอนนะครับ ถ้าไม่ถอดเสื้อนอนมันนอนไม่หลับนะครับ นี่คือตื่นแต่เช้าๆเลยนะครับ ก็เกือบตายเลยนะเมื่อคืน อยู่ๆอาการแสบท้องก็มานะครับ คือหลังจากที่กินกับบวกกับพริกป่น แล้วก็พริกเม็ดเข้าไปเนี่ยคือแบบโอ้โหจะตายครับ ต้องกินเอตาซิน 2 เม็ด ผมขอเตือนแล้วว่าอย่าทำตามไปครับ ดูเพื่อความบันเทิงก็พอนะครับ แล้วผมก็จะไม่ทำอีกเลยไอคอนเทนต์ไอประมาณเนี้ยเกือบตายนะครับ เกือบตายของจริงเลยเนี่ยอยู่ๆแบบมันแบบมันแสบขึ้นเรื่อยๆแสบขึ้นเรื่อยๆมันแบบหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วยิ่งเดินมันยิ่งแสบอะคุณแบบนอนอยู่เฉยๆมันแสบแล้ว อันนี้คือเดินต้องเดินลงไปเอายา ต้องเดินไปกินข้าวอ่ะ มันหนักขนาดไหนอะคุณนั่นแหละนะครับ ก็อย่าหาทำตามนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปที่คุณจะได้รับชมต่อไปนี้โอเคครับ ขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม คือคลิปนี้อาจจะมาแปลกนิดนึงนะครับ ตรงที่มันเป็นลายตั้งนะครับ คลิปเป็นลายตั้ง ซึ่งวันนี้ผมไม่พลาดที่จะซื้อสิ่งนี้มานะครับ แต่ยังไม่ได้ปรุงนะ คูณสองสิ่งนี้ ไม่เผ็ดเลยแม้แต่น้อยสำหรับผมไม่เผ็ดเลย หรือว่ามันอาจจะผ่านทีหลังวะครับมาทีหลังจริงๆด้วยเมื่อวานผมไปกิน Ghost Pepper มานะครับแล้วรู้สึกว่าเขาทำให้รสชาติมันเบาลงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคนะครับ แต่ไม่รู้อ่ะเขาปรับลงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ สิ่งที่เราจะมาทำให้มันเผ็ดมากกว่าเดิมในวันนี้ก็คือนี่ครับ กินตัวนี้เข้าไปปุ๊บกินพริกตามปั๊บแล้วก็ตัวนี้ครับพูนๆนะ ตามเดิมนะครับ ใส่ลงไป2ช้อน เต็มๆไอเห็นแดงๆนี่คือไม่ใช่ซอสนะพริกผงนี่แหละครับ คือบอกอย่างนึงว่าห้ามทำตามนะครับ แต่เห็นผมทำอย่างนี้มันก็มีของแก้เผ็ดอยู่นะครับอ่ะส่วนของแก้เผ็ดครับหนึ่งเลยครับมะเขือเทศสองแล้วก็สองมีแจ่วบองกับข้าวเหนียวนั่นเองนะครับเสียดายไม่มีผักอย่างที่สามคือนม อย่างที่สี่คือไข่ครับเผื่อว่าผมแบบกินแล้วช็อกตายเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยคือไข่กรอกปากตัวเอง <laughs> แต่จริงไม่ขนาดนั้นหรอกผมไม่ได้แบบไม่ได้ขนาดนั้นนะครับหักลืมใส่ท็อปปิ้งครับเอาเลยเว้ย อันนี้ไม่ใช่ไข่ดิบนะครับ เผ็ด เผ็ดเอาเรื่องนะ คุณดูหน้าผมนะครับ เกือบจะร้องไห้แล้ว สุดยอดมาก คือผมไม่กล้ากินพริกไอเนี้ยหมดนะครับ มันโคตรเผ็ดเลย กินได้ทีละครึ่ง ไม่งั้นเข้าโรงพยาบาลแน่นะครับ ผมนี่ชอบจังเลย คอนเทนต์เสี่ยงตายเนี่ย ผมว่ากินไอเนี้ย แล้วไม่ต้องกินพริกไอเนี้ย ผมว่ามันก็เผ็ดเอาเรื่องแล้วนะ อย่าไปหาทำตามนะครับ ขอร้อง <coughs> รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอ้า <coughs> ตก อดแดก เหลือเท่านี้นะครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปเป็นเรื่องนึงก่อน อุ้ย <coughs> เอาไปเป็นเรื่องนึงก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม